ค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพิ่นจัดกิจกรรมรณรงค์นะคะให้เยาวชนตระหนักถึงปัญหาและกับภัยร้ายที่เกิดจากยาเสพติดนะคะเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2566 ค่ะ ที่หอประชุมไพพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อได้เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2566 นะคะโดยมีข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษากลุ่มพลังมวลชนเข้าร่วมในกิจกรรมค่ะ
เนื่องจากมติที่ประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาตินะครับเพิ่นก็ได้กำหนดวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ให้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับเพื่อให้ประเทศต่างๆทั่วโลกได้ตระหนักถึงปัญหา และภัยร้ายแรงที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดนะครับซึ่งเป็นภัยคุกคามของมนุษยชาติบ่ว่าสิเป็นการทำลายคนทำลายครอบครัวและสังคม โดยเฉพาะน้องๆเยาวชนนะครับที่จะเป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตต่อไปสำหรับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาตินะครับเพิ่นก็ได้กำหนดแนวทางการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติดภายใต้กรอบแนวคิดที่ว่ารวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดครับ
ค่ะในกิจกรรมในเทื่อนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติดของส่วนราชการนะคะมีการแสดงของน้องๆนักเรียนนักศึกษาและก็ชมรม To Be Number One นะคะมีการอ่านสารเนื่องในวันยาเสพติดโลกค่ะพร้อมกับกล่าวคำประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดรวมทั้งเยี่ยมชมบูธนิทรรศการการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดของส่วนราชการสถานศึกษาจำนวน7บูธนำกันนะคะที่มาแสดงในงานนี้นะคะกับมวลซืนกันไปน้องๆได้แสดงออกนะคะ
ครับ
บ่ต้องไปพึ่งพายาเสพติดค่ะนี่ค่ะมีน้องๆจากชมรม To Be Number One นะคะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดนั่นเองค่ะ
ยาเสพติดนั่นเองนะครับ